สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนลง ReShade ในเกม จี ที เอ กันนะคะ เมื่อลงแล้วก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ถ่ายรูปหรือว่าจะเอาไว้เล่นนะคะ แต่มันก็จะได้ภาพที่มีสีสดแล้วก็สวยขึ้นแบบเหมือนในคลิปเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนกดลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตรงที่เราดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปนะคะ ก็คลิกตามในคลิปได้เลยค่ะ แล้วก็หาไฟล์ จี ที เอ ของเรานะคะ แล้วก็กดที่ จี ที เอ ที่มีเลขห้าข้างหลังนะคะ แล้วก็กด Open แล้วก็กด Uncheck ตรงนี้นะคะ หนึ่งรอบ แล้วก็กดอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็รอให้มันดาวน์โหลดนะคะ เมื่อมันโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดกากบาทออกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูวิธีการลง ReShade กันเลย แล้วเราก็หาที่ว่างนะคะ เราก็กดคลิกขวาแล้วก็กด New Folder แล้วก็พิมพ์ชื่อคำว่า ReShade ลงไปนะคะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ ReShade แล้วนะคะ ให้เราไปทำการดาวน์โหลด ReShade ที่เราต้องการจะเอาไปลงนะคะ หาซื้อได้ตาม Discord ร้านที่ทำขายนะคะ เมื่อเราโหลดเสร็จเราก็ทำการลากไฟล์ลงมาเลยนะคะ ให้มันไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ ReShade จากนั้นเราก็ทำการเข้าเกมนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Home นะคะ แล้วก็กดตามในคลิปเลยค่ะ แล้วเราก็กดตรงสี่เหลี่ยมข้างบนที่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วเราก็หาโฟลเดอร์ ReShade ที่เราสร้างเมื่อกี้ค่ะ ก็กดเข้าไป นี่เราก็จะเจอ ReShade ที่เราลงมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดคลิกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กดปุ่ม Home เพื่อปิดนะคะ เท่านี้ค่ะก็จะได้เป็น ReShade ที่เราลงมาแล้วนะคะ ตัวเกมของเราก็จะมี ReShade ที่เราลงเมื่อกี้แล้ว ภาพก็จะสดขึ้นเหมือนในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ